แบม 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 ฮึ โอ้ต้นไม้บัง เอาไป ไม่แรงสักนิดเดียว สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม WARRIORS OROCHI ภาคที่ 4 Part ที่ 37 การต่อสู้ต่างโลกยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น กองทัพพันธมิตรพบว่าดินแดนของพวกเขาถูกโจมตี ถูกศัตรูโจมตีอีกครั้งเหล่าวีรบุรุษออกมาเพื่อสกัดกั้นพวกเขา ในบรรดาเหล่าพวกนั้น งักจิน ยีนาโอมาสะ ฟูกุชิมะ มาซาโนริ ทั้ง3คนออกรบเป็นครั้งแรก เป็นคนแรกเนี่ย พลังความเด็ดขาดจิตวิญญาณของม้าเฉียวที่นำพวกเขาทั้งหมดมารวมตัวกัน ได้พิสูจน์ให้เห็นว่า นี่เป็นสิ่งสำคัญต่อชัยชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ ไงล่ะ ข้ามาถึงสนามรบเป็นคนแรก
勝手に誇っていてください。
ท่านเรียกนั่นว่าชัยชนะงั้นเหรอ การแข่งขันที่แท้จริง มันจะเริ่มจากนี้ต่างหาก เจ้าโกรธข้างั้นเหรอ ที่ข้าแซงนาโอมาจ่าจัง เจ้าชนะข้าไม่ได้หรอก
二人ともあれを。
ทั้งสองคนดูนั่น
誰かが戦っています。
มีคนกำลังต่อสู้อยู่ด้วย
あれは
นั่นมัน
馬隊。
ม้าตาย
敵に囲まれているようだ。
เราศัตรูล้อไว้นี่
ここはすぐに動くのが最善。
เราต้องรีบไปช่วย
皆さん、
ทุกคน
お先に失礼します。
ไปเจอกันที่นั่น เดี๋ยวเด้ ข้าจะเป็นคนแรกที่เริ่มการต่อสู้ ยังตีกันไม่เลิก <laughs> ในสนามรบก็ยังตีกันอยู่ เอ้
馬隊が窮地に陥っている。
ย ม้าตายอ่ะ
救援せねば。
มากองทัพเทพ
なら俺が出るのが最善です。迅速さにおいて右に出る者はいない。いえ、
ฮ่า เอาไป
一番槍は私にお任せください。
ย้อยเราไป มาดิ มา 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 เออ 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 ชุดทหารเท่ดีแน่ เอาตัวทองมา เออ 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 ฮะยา เออ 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 โอ้ย เอา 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 เออ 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 โอ้ย เอา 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 เออ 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 โถ โถเอ้ย เอ้ย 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 ฮึ ตาย เออ ไม่ตาย หืม เอาไว้ อี โอ้ย แหมจิ้มไม่พักเลย ดูเราไป อ้าว quest อยู่ข้างหลัง เราไป ทางนู้น ฮึ ไม่โดน
に預かり光栄です。これで馬隊殿の迎えますね。
เอาไป ตูม เอาไปอีก เอา ฮะ นี่จิ้มไม่พักเลยทหาร จิ้มอยู่นั่นแหละ จิ้มอยู่ได้
馬隊殿のところまで
ฮ่า ตีได้ จอยสั่นรัวๆ ขนาดละ ตายหมด เราไป เอามาเอาแค่
褒め合いはこれぐらいにして馬隊殿の救援を。
ร้อย หลบหน่อย
信じておった。
สิ้นเดียวตา ฮ่า
どうやら私たちが
รอแป๊บกำลังไปจะถึงแล้วในไม่ช้านี้แหละ ไม่มีใครมาขวางเลย
君たち若の知り合いなの？
มาแล้วจ้า โดน รวมพลังบอลเกนจิ เย้ ตายเรียบ หมด ฮึ เก็บไม่ได้ยังใช้ไม่ได้ยังไม่ได้ใช้อ่ะ
うまく敵を釣り出せたようだな。伏兵部隊出よ。一気に殲滅するのだ。
อุ้ย ใช้เลยละกันมา อย่า เย่ เย่ ฮ่า
この隙に敵本陣も落として
เรียบร้อย เออ มาตาย ไปกันเว้ย รอบหน่อย
耐えるのみ。
เดี๋ยว quest เดี๋ยวบนเดี๋ยวล่างเอาไงกันแน่ โอ้ย เอา อี
速やかに本陣を救援し、
เอ้ย
南から敵本陣を
อ่า อีกซะ
本陣の救援に向かいましょう。
เอาอีกซะ
無駄にはできません。
โอเค ไปทำ quest ต่อข้างล่างนู่นเลย วิ่งไปวิ่งกลับ รอแป๊บ จะถึงแล้วครึ่งทาง ในบาซาร่าตัวนี้ใช้พาย <laughs> โคตรโหด แต่เกมนี้ไม่ค่อยโหดเลยอ่ะ นี่ซามูไรคนสุดท้าย เอ้ยซามูไรที่เก่งที่สุดแล้วเนี่ย skill น้อยมาก20 กว่าแล้วยังมี skill อยู่ 3-4 อัน เอาไป ลุย หา ฮ่า เย้ level up รัวๆ หมดนี่พวกเรานี่หว่า ไม่อยากจะเชื่อ แพ้ แพ้ดิ อย่าบับ อี เออ อย่า ข้างในนี่เยอะจัง แวะหน่อย มาแล้ว เย้ เยอะตรงไหนมาเนี่ย ไม่เยอะอยู่หรอกแต่มันไม่มันกระจายกันอ่ะ โอเค
本陣が安全となって
เก็บบอส
敵大将を撃つのが最善。南から攻め、
หมา
合わせて攻撃する。
เฝ้าประตู
突撃ですね。
ไม่ต้องพูดมากมานี่แล้ว
必ず勝てます。
เฮ้ย เรียบร้อยมา บอสเหรอ แอเทนา
受けて
แบม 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 ฮึ โอ้ต้นไม้บัง เอาไป ไม่แรงสักนิดเดียว ข้ามอยู่ได้ น่ารำคาญน่ะ แหกปากกันทั้งสนาม
反省点の多い戦だった。
เที่ยงกันล่ะสุดยอด
これを糧に俺はさらに精進せねば。一番槍だけでは
มุยาชิ
戦は成り立たない。後方支援と仲間の大切さを学びました。
เราเป็นฝ่ายบุกไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนาะ
これでもう安心だね。
ตอนนี้เราปลอดภัย
仲間が無事で本当に良かったよ。
ข้าดีใจมากที่พวกท่านปลอดภัย เย่ จบแล้วไวจัง
みんな助かったよ。
ขอบคุณทุกคนขอบคุณจริงๆแต่เดี๋ยวก่อนนะ
本当にありがとう。って、あれ？なんでそんなに神妙な顔してるの？
ทำไมสีหน้าดูไม่ค่อยดีเลยล่ะ
一番槍の功に気を取られ、
เรามัวแต่หมกมุ่นกับการบุกโจมตี
本陣を手薄にしてしまうなど。
จนทิ้งค่ายหลักเอาไว้ในที่โล่ง
ダメすぎる。
นั่นไม่ดีเลย ไม่ดีจริง
私も反省しています。
ๆข้าเสียใจกับการกระทำของข้าเช่นกัน
本陣のお二人には申し訳のないこと。
ขอโทษทั้งสองท่านที่ข้าทิ้งเอาไว้เบื้องหลัง
気にするな。
อย่าได้คิดมาก
うむ。
ถูกต้อง
先人4人の力で
เราได้รับชัยชนะเพราะความแข็งแกร่งของพวกเจ้าทั้งสี่
勝てた。先陣で頑張る人がいて、
มีคนสู้รบอยู่ข้างหน้าและมีคนสนับสนุนอยู่ด้านหลัง
後ろを支える人がいて、みんなで助け合って強敵と戦っているんだね。
จัดการศัตรูที่แข็งแกร่งเช่นนี้โดย ร่วมมือกันใช่ไหม
君たちの関係ってすごくいいよ。
ข้าประทับใจกับความสัมพันธ์ของพวกท่าน
俺もその仲間に入れてくれる？
ท่านคิดว่า ข้าพอจะร่วมมือกับท่านได้หรือไม่
ああ、もちろんだ、馬隊。
แน่นอนมาไต
これからよろしく頼む。
ข้าดีใจมากที่เจ้ามาอยู่กับเรา
俺の出番だね。
มาแล้ว
馬隊、行くよ。
มาไทย เย่
いい調子だ。
อู้
盛り上がってきたぜ。
ทองเพียบ โอเคย่อย ผมมีบ้างแล้วป่ะ ขายไป ขาย ย่อยเอา อันนี้ยังไม่มีมั้ง อันนี้ด้วย อันนี้ก็มีแล้ว ย่อยซะ ที่เหลือ โอเค เหลือเท่านี้ ไม่น่ามีต่องั้นเดี๋ยวเราไปดู อะไรนะความสัมพันธ์กัน โอเครอบที่แล้วเป็นตัวผู้ชายใช่ไหม รอบนี้ก็เป็นตัวผู้หญิงแล้วกันรอบที่แล้วเป็นดาเตะปะ แล้วก็ยังมีดาเตะให้คุยอีกเหรอ ไม่เอาละ ใครบ้าง เอาตัวที่มันยังไม่ค่อยได้คุยกับใครอ่ะ เยอะจนไม่รู้จะเลือกใคร เยอะจัด เจนี่แล้วกัน
祝融殿、
ท่านจกหยง
あなたは火の神の末裔と聞いた。
ข้าได้ยินว่าท่านสืบเชื้อสายมาจากเทพแห่งไฟ
ありがたすぎる。
ความรู้สึกขอบคุณที่ข้ารู้สึกขอบคุณที่ได้พบท่าน
ちょっとお待ちよ。いきなり拝むの。
เดี๋ยวนะนี่เจ้าบูชาข้างั้นเหรอ
ああ、
เอ้ย
家系の好きな坊やがいるって話があったね。
ข้าเคยได้ยินมาเกี่ยวกับเด็กหนุ่มที่ชอบใช้ไฟในการโจมตีเป็นเจ้าเองสินะ
あんたのことだったのかい？
心当たりはもう一人いるが、
ข้า อาจจะมีใครอีกก็ได้แต่ตอนนี้ข้าต้องพูดก่อนว่าเป็นข้าแล้วนะ
この際俺ということで大丈夫だ。どうか
ขอให้ข้า
祝融殿を拝ませてほしい。
ได้บูชาท่านเถอะนะ
火の神に
ข้า
たとえ成功の祈願をしたいのだ。
หวังว่าเทพแห่งไฟจะช่วยข้าในการโจมตีครั้งต่อไปให้สำเร็จ
何言ってんだい。
เจ้ากำลังพูดอะไร หากเจ้าชอบ
家系が好きなら、まずは限界まで腕を磨きな。
ใช้ไฟในการโจมตีเจ้าต้องฝึกฝนทักษะของเจ้า หากสิ่งต่างๆยังไม่สำเร็จ
それでうまくいかないって言うなら考えてやるよ。
ไว้ค่อยมาหาข้าก็แล้วกัน งั้นเหรอ เข้าใจแล้ว
そうだな。
การใช้ไฟโจมตีที่แท้จริงต้องประสบความสำเร็จจากการฝึกฝน
実力で成功させてこそ本当の価値ある家系だ。
ท่านสืบเชื้อสายจากเทพแห่งไฟจริงๆ
さすが火の神の末裔。ありがたい言葉をもらったぞ。
ขอบคุณ คำพูดนั้นมีความหมายมาก
そんな細っこかったら力も入んないだろう。
ดูร่างกายเจ้าสิผอมโซเชียวมากับข้าเลย
今日は私がたっぷり食わせてやるよ。さあ、
เดี๋ยววันนี้ข้าจะเลี้ยงข้าวเจ้าเอง
ついてきな。
それはありがたい。
โอ้ฟังดูดีจัง
あなたの料理の絶妙な火加減からも
ข้าคิดว่าท่านเชี่ยวชาญกับการเรื่องใช้ไฟ คงทำให้ท่านทำอาหารเก่งกาจด้วย
学べるものがあるはずだ。
เรียบร้อย โอเค ขอจบเพียงเท่านี้ครับยังไงให้ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยไว้เจอกันในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย